มีคอนเทนต์หนึ่งไหมพี่ทำเกี่ยวกับการถามมาตอบไว
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บ
ตอบปั๊บปั๊บตอบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ลิเวอร์พูลหรือแมนยู
ลิเวอร์พูลเพราะแมนยูอ่อนอะไรแมนเชสเตอร์โดนไปเจ็ดอะไรใช่ไหม
ญี่ปุ่นหรือเกาหลี
ญี่ปุ่น
นางเอกหรือนางร้าย
ไม่มีตังค์อ่ะไปรับจ้างแบบล้างจานอยู่อนุสาวรีย์อยู่เราโดนทิ้งอ่ะย่าบอกว่าเฮ้ยขึ้นไปนวดหน่อยแต่ช่วงนั้นเราติดเพื่อนพอดีเราก็เลยออกไปเล่นกีฬากับเพื่อนพอกลับมาย่าตายแล้ว ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจพอชด้วยการกดใส่สครับแห่กด subscribe แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแต่ว่าพอชขอละไว้ก็ได้
ซึ่งวันนี้มันจะเป็นคำถามที่หลายๆคนหรือว่าแฟนคลับพี่พอร์ชเนี่ยเขาอยากจะรู้
เขาอยากรู้จริงเหรอ เขาหรือมึงเนี่ย
อ่ะ
ตอบต้องตอบเร็ว
เร็วเลยพร้อมไหมพี่
เอาเลยเหรอ มันตื่นเต้นว่ะ
ง่ายอันนี้ง่าย มาคำถามแรกครับภูเขาหรือทะเล
ครับทะเลครับทะเล
เอ้าเห็นเป็นชอบไปแคมป์ไม่ใช่เหรอทำไมตอบทะเลอ่ะ
เอาจริงๆนะสมองแว็บแรกที่คิดถึงทะเลคือผู้หญิงที่บิกินี่อยู่ชายหาดไม่ไปเลยเลยก่อนเลย
ฤดูร้อนหรือฤดูฝน
ฤดูฝน
หมูกระทะหรือชาบู
ชาบู
ขี้อ้อนหรือโดนอ้อน
อ่า อ่าโดนอ้อน
ทำไมมีมีอะไรพิเศษไหมทำไมถึงชอบการโดนอ้อน
อ้อนแบบน้อยๆมาไม่ต้องเยอะนะชอบชอบมันใจชื้นใจมันฟูอ่ะ
อ่า
เข้าใจป่ะ
น่ารักหรือเซ็กซี่
<laughs> น่ารัก
ประหยัดหรือสายเปย์
ประหยัด
หายตัวได้หรือบินได้
เราบินได้อยากเป็นนกอยากมองลงมาเห็นคนข้างล่างบ้างปกติได้แต่แหงนมองฟ้า
อืม
คิดถึงเธอเสมอ
อันนี้น่าจะยาวแล้ว
<laughs>
อ่ะไอติมถ้วยหรือไอติมโคน
ไอติมโคน
จำชื่อหรือจำหน้า
จำหน้า
อีโรติกหรือไซไฟ
อีโรติก
ข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว
ข้าว
พันห้าหรือสามพันห้า
สามพันห้า
ทำไมต้องสามพันห้า
สามพันห้าราคาสูงต้องดีกว่าอยู่แล้ว
เออ ก็ได้ของที่ดีกว่า
ของที่ดีกว่า
อืม
เยอะด้วยเกรดมันจะดีกว่าไงใช่ไหมพันห้าเดี๋ยวบ้านๆไง
ข้างในหรือข้างนอก
ข้างนอกชอบ outdoor ไปกางเต็นท์
ชอบไป
Camping
อาบน้ำหรือร้องเพลง
อาบน้ำ
แต่ปกติไปร้องเพลงอย่างเดียวเลยนะ
<laughs> ร้องเพลงมันได้สนุกกับเพื่อนไงแต่ถ้าอาบน้ำมันสนุกคนเดียวอาจจะมีเพิ่มมาอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
อาบน้ำอะไร
ตอนเด็กๆไงแม่เราอาบน้ำให้เราตอนเราแบเบาะ
ก็เลยชอบอาบน้ำมา
ใช่ครับผม
ย้อนยุคหรือทันสมัย
ทันสมัย
หัวเราะหรือร้องไห้
หัวเราะ
นางเอกหรือนางร้าย
นางเอก
ก็ตอบถามมาต่อไปไม่ใช่เหรอ
<laughs> คิดอยู่
เออ มอไซค์หรือรถยนต์
รถยนต์มอเตอร์ไซค์มันร้อน <laughs> เลือกรถยนต์ดีกว่าเพราะเราจะแบบว่าเคยฟังเพลงของอินคาไหมอินคาอะไรเงี้ย
อืม ยุโรปหรือเอเชีย
เอเชีย
ญี่ปุ่นหรือเกาหลี
ญี่ปุ่น
ไปเที่ยวแหละชอบไปเที่ยว ไปเที่ยวญี่ปุ่น
ไปเที่ยว ชอบคนด้วยคนญี่ปุ่นเขาดูเรียบร้อยเวลา
วัฒนธรรมด้วย
อะไรก็ตัวก็ซิมา
อืม
มีชื่อที่ชอบไหม
ถ้าสมัยก่อนชอบเป็นโซล่าอาโออิ
ตอนนี้
เอมิเอมิเอมิ
เซนเซอร์หรือ uncensor
uncensor
ทำไมพี่
ดูแล้วโมโหตลอดเลย เซนเซอร์จังเลย
หมายถึงหนังแหละเออเวลา
หนังมันชอบเซนเซอร์ แบบภาพฉากโหดฆาตกรรมอะไรอย่างงี้แทงกันยับเลย
ฉากโหดร้ายใช่ไหม
แทงไม่รู้แทงไม่หยุดสักที
เออ
อิตาอิตาอิตา
เดียลองหรือเรลิวแบ็ก
แลลูแบ็กดีกว่า
ดี ซี หรือมาเวล
มาเวล
แฟนมาเวล
มาเวลชอบมาเวล
มีมีตัวละครตัวไหนที่ชื่นชอบเป็นพิเศษไหมพี่
ไอ้ที่เหมือนรองเท้ายีซี่อ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ที่คางเหมือนรองเท้ายีซี่อ่ะธานอสอ่ะธานอสเออชอบชอบ
ธานอสเหรออ๋อ
What? Bro, I'm out, man.
ลิเวอร์พูลหรือแมนยู
ลิเวอร์พูลครับเพราะแมนยูอ่อนแมนอะไรแมนเชสเตอร์โดนไปเจ็ดอะไรใช่ไหม โทษโทษโทษโอ้ยตายแล้ว
ร้องเพลงหรือการแสดง
ร้องเพลงชอบร้องเพลงมากกว่า
แต่คนภาพจำคือเห็นพี่พอสอยู่ในทีวีในจอทีวีนะ
คือจริงๆอ่ะตอนเข้าวงการจริงอยากเป็นนักร้องแต่มันได้มาทำนักแสดงก่อน
มันก็เลยยาวเลย
ก็เลยยาวชอบร้องเพลงเอาจริงถ้าชอบร้องเพลงก็ชอบเป็นงานอดิเรกมากกว่าอ่า
เบียร์หรือเหล้า
ณตอนนี้จะเป็นเบียร์
โนบิตะหรือชิซุกะ
ชิซุกะ
ทำไมถึงชอบชิซุกะ
น่ารักดีแต่เคยดูหนังแล้วแม่งเบลอร์ชิซุกะตอนอาบน้ำ
ฮะในเรื่องไหนเนี่ย
จริง
อ๋อเหรอ
ฉากชิซุกะอาบน้ำไง
อ๋อ
กูก็ไม่เข้าใจใครจะไปเกิดอารมณ์กับชิซุกะวะ
เออ
เข้าใจปะเบอร์ทำไมเบอร์ตรงน้ำน้ำอ่ะแบบ
ส้มตำหรือแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ผมชอบอะไรที่มันประกบประกบอ่ะ
เอา
ปึ๊บ
สุดท้ายพี่ถ้าสมมุติว่าได้พรมาข้อหนึ่งอยากจะขอพรอะไรข้อนั้นมากที่สุด
ถ้าตอบ <laughs> ขอพรอีกสามข้อ
เอาดี อ่าเอาดีเนี่ยหนึ่งข้อได้อะไรอยากได้อะไร
หนึ่งข้ออยากได้อะไรวะยากเลยถูกลอตเตอรี่แล้วกัน
แล้วที่รางวัลที่หนึ่ง
อยากลองถูกดูเพราะซื้อทุกเดือนไม่ถูกเลย
อ่ะฝากไปถึงกองสลากหน่อย
ทำเลขอะไรมาให้มันเยอะแยะตายยากอ่ะโอกาสมันใช่ไหมโอ้โหแค้นอ่ะ
บอกตัวเองทุกเดือนเลยไม่ซื้อแม่ง
สุดท้าย
ซื้อเหมือนเดิม
เคยไปหมุนสลากไหม
ฮะ
เคยไปหมุนสลากไหม
ไม่เคยไม่เคยหมุนหมุนสลากไม่ไม่ชอบมันอะโกรธมัน <laughs> ไม่ถูกเดี๋ยวล็อตหน้าถูกเมื่อไหร่นะ นี่มึงถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
โอ้โห
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ยังไม่จบคนเขาอยากรู้กันอีกเนี่ย
โอ้โห โอ้ยถ้าถามเยอะแยะเนี่ย คนเขาไม่ได้อยากรู้ชีวิตกูขนาดนั้นหรอก
อยากรู้
ไอ้จริงเหรอ
เออ ผมก็อยากรู้
แล้วมึงจะถามอีกคือเนื้อไม่พอว่างั้นคือมึงต้องถามกูอย่างเงี้ยเหรอ
เนื้อไม่พอมันไม่ไม่ครบสิบนาที
เออ
อ๋อเหรอแล้วกูต้องตอบยาวๆป่ะ
ต่อยาวๆอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ่ะมึงจะถามอะไรมึงถามมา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 
คอนเทนต์นี้มันจะไม่ไม่ไม่ใช่ถามมาตอบไวพี่
มันพี่จะถามปุ๊บตอบปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้จะเป็นถามจริงจังซีเรียส
อ่าฮะแล้วคือต้องเครียดไหมหรือว่าต้องยังไงดึงดราม่า
ในขอแบบเครียดทีหนึ่ง ขอตลก
มึงจะถามไอ้ไหนเนี่ย
อันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับชีวิตพี่พอร์ชเอง
มีคนส่งข้อความเข้ามาถาม
ใช่ เต็มไปหมด
เอาเหรอ มี inbox เข้ามาถามเหรอ
อืม
ประมาณสองล้านกว่าอะไร
โอ้คนคน subscribe แค่พันกว่าเอง
อันนี้ไม่ต้องตอบไวก็ได้พี่คิดได้
โอเค
ตอบแบบตอบจริงๆอ่ะ
ปกติจะเป็นคนไม่จริงจังไงคราวนี้ต้องเป็นคนจริงจังจอมแก่นแล้วไอ้เหี้ย
จริงจัง โอ้
เออ
อ่ะมาพี่คำถามแรกครับพี่พอร์ชเริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่ยังไงพี่
อ่ะฮะ เข้าวงการตั้งแต่อายุประมาณประมาณสิบหก สิบเจ็ดประมาณเนี้ยแต่ก่อนหน้าที่จะมาทำงานนี่ก็มามาอยู่กรุงเทพก่อนไงมาแบบมาหาเพื่อนมีเพื่อนที่กรุงเทพมาอยู่กรุงเทพก่อนมาแบบว่าไม่มีตังค์อ่ะมารับจ้างแบบล้างจานอยู่อนุสาวรีย์อยู่อยู่หลายวันอยู่นะ
เฮ้ยพี่พอร์ชเคยมีมุมนี้ด้วยเหรอ
มีดิเรื่องจริง
ล้างจานที่ไหน
ร้านอาหารตรงอนุสาวรีย์ร้านข้าวต้มเพราะว่าก่อนก่อนมาเป็นดาราเนี่ยบอกพ่อว่าเฮ้ยขอมาอยู่กรุงเทพสักสองเดือนจริงๆไม่ได้อยากเป็นดาราหรอกกูอยากไปเที่ยว
แค่นั้นเลย
แล้ว เออแล้วก็เก็บตังค์มาหมื่นกว่าบาทมั้งแต่ตังค์หมดประมาณสองวันแรกอ่ะเพราะว่าไปตักสุราหมด
อืม
หมดกระตักสุรา
<laughs> ใช่พอตังค์หมดก็เลยต้องไปล้างล้างจานอยู่แถวนั้น
อืม
ไม่มีอะไรทำก็เลยไปเดินสยามพอไปเดินสยามก็ก็มาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอโมเดลลิ่งตาม pattern เลยก็มาถ่ายแบบครั้งแรกน่าจะ อะไรวะน่าจะถ่ายหนังสือมั้งก็เลยได้ขยับมาเรื่อยๆอะไรประมาณ
กลายมาเป็นพอร์ช ศรัณย์ในวันนี้
ถูกต้อง
ตอนเขามาทักนี่เขาทักว่าอะไร
อ่ะน้องสนใจเป็นดาราไหมนึกว่าจะมาหลอกตอนมากรุงเทพแรกๆเราโดนโดนหลอกบ่อยนะเออเราก็กลัวไงเราก็เลยเออลองดูซะหน่อยว่าคนนี้ดูน่าเชื่อถือดีอะไรอย่างงี้แล้วก็มาถ่ายพวกถ่ายหนังสือชีตแล้วก็ได้โฆษณาอีกหลายตัวแล้วถึงมาเล่น
อืม
เอ็ม วี แล้วก็มาเล่นหนังแล้วก็เข้าช่อง
หล่อๆอย่างนี้อกหักที่เจ็บที่สุดตอนไหน
จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกแต่ก็เคยมีเคยมีตอนเด็กๆเออเราตอนที่เราจะเพิ่งสะกดคำว่า L O V E เพิ่งสะกดคำว่า love เป็นน่าจะมต้นมหนึ่งคาบเกี่ยวระหว่างประถมเราโดนทิ้งอ่ะเขาเด็กเรียนอ่ะเราชอบจีบเด็กเรียนไงเข้าใจไหมเราชอบจีบแบบเด็กแบบว่าลำไทยของโรงเรียนหรือแบบแบบเป็นเด็กห้องคิงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเหมือนแบบฝั่งผู้หญิงเขาคงพ่อแม่เขาคงไม่อยากให้มาโฟกัสเรื่องนี้เออเราก็เลยโดนทิ้งเขาบอกว่าพ่อแม่เราไม่ให้คบพ่อแม่เราไม่ให้คบพ่อแม่เราไม่ให้คบเขาบอกอย่างเงี้ย โหอกหักดิอกหักเลย sad sad มากแล้วดูหนังเยอะไงก็เลยแบบเขาอยู่หอเราไปถึงเราเอาน้ำชาไปแบนหนึ่งไปหน้าบะ
แซด น้ำชาแบนหนึ่งนะ
ชาแบนหนึ่ง
ใช่เป็นน้ำชา
อ่าหนึ่ง
อืม
แบนหนึ่งอ่ะจิบสักหน่อยเว้ย
แบน
น้ำชาไปแบนหนึ่งแล้วก็ไปหน้าหอเขาแล้วก็เรียกเขาออกมาคุยออกมาคุยออกมาคุยกับเราเดี๋ยวนี้ตะโกนขึ้นไปแต่เขาอยู่ข้างล่าง
คุยกับใครข้างบน
เขาไม่ออกมาก็เลยหยิบถ้าไม่ออกมาเราจะดื่มน้ำชานะ เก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  ปาเพ่งกลับบ้านไม่ได้ตายอยู่ตรงนั้น แล้วไม่เป็นปมด้วยคือไอ้น้ำชายี่ห้อเนี้ยผมกินไม่ได้เลยจนถึงทุกวันเนี้ยเพราะว่าเราได้กลิ่นแล้วมันแหยงอ่ะเพราะ
ตัวย่อมีตัวย่อไหมน้ำชา
ฮะมีแสงอะไรประมาณนั้นแหละ
อ่า
เออกินไม่ค่อยได้จริงๆมันมันแบบเป็นปมตอนเด็กเพราะครั้งนั้นคือเรากินทีเดียวเราอ้วกแตกกลับบ้านไม่ได้เราให้เพื่อนน่ะขี่มอไซค์มารับกลับบ้านแล้วคิดดูมอนั่งมอไซค์แล้วเมาอ่ะ แล้วก็ยังไม่ได้กลับบ้านด้วยเพื่อนมารับไปส่งร้านร้านที่แบบเพื่อนๆไปรวมตัวกันอ่ะแล้วกูก็นอนตายอยู่ที่นั่นนานมาก
อืม แล้วเขารู้ไหมผู้หญิง
ไม่รู้
ก็ปล่อยปล่อยปล่อยมึง
ที่คือไม่อยู่ด้วยคือไม่อยู่ด้วย
ตอนไปเรียกไม่อยู่
ไม่อยู่เนี่ยเศร้าเลย
เรื่องที่คิดว่าผิดพลาดที่สุดในชีวิต
น่าจะเป็นเรื่องคุณย่าเราคือปกติเราจะเป็นลูกรักย่าตลอดเขามีอะไรเขาก็ให้เราคนเดียวเลยนะเป็นหลานรักย่าแล้วก็แบบส่วนใหญ่เวลาอยู่กับพ่อแม่ก็ไม่ค่อยจะชอบไปอยู่กับย่าเพราะเราจะได้ของมีช่วงหนึ่งแล้วย่าไปอยู่จันทร์แล้วย่าป่วยแล้วเหมือนเราต้องคอยนวดตลอดนวดย่าแบบว่าเออพอนวดแล้วเหมือนย่าพอนวดแล้วย่าก็ให้ตังค์ไง แต่ช่วงนั้นกำลังเด็กไง
อืม
น่าจะช่วงมหนึ่งมั้งคิดดูเนี่ยไม่เศร้าช่วงนั้นอกหักด้วย
อกหักที่ไปกินน้ำชาหมด กินน้ำชาหมดแบน
ใช่ เออแล้วย่าอีกแล้วพอเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราไปหาย่าเฉพาะว่าเราอยากได้ของไงพอย่าไม่ค่อยให้ตังค์เราก็ไม่ค่อยขึ้นไปเว้ยพอย่าอยู่ชั้นสามต้องขึ้นไปแบบนวดขาให้เขาเหมือนเขาขยับตัวไม่ได้เขาป่วยแล้วเป็นแบบติดเตียงอะหลังๆมาเราก็ติดเพื่อนด้วยเราก็ไม่ค่อยได้ไปดูแลเขาดูแลเขาน้อยลงปกติเราจะอยู่กับเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าวันนั้นประมาณเลิกเรียนเสร็จประมาณ
มาเจอดราม่าต่ออีก อืม
สามสี่โมงมั้งเราก็แบบว่าย่าบอกว่าเฮ้ยขึ้นไปนวดหน่อยแต่ช่วงนั้นเราติดเพื่อนพอดีเราก็เลยออกไปเล่นกีฬากับเพื่อนพอกลับมาย่าตายแล้ว
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
โหรู้สึกผิดมากเลยอะว่าแบบ ว่าแบบว่าทำไมเราไม่คนที่เรารักอะเราทำไมเราเราไม่ไปดูแลเขาตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เราเขาเรียกว่าอะไรอะเรามันสายไปแล้วอะเพราะฉะนั้นเรากลับไปแก้อะไรไม่ทันแล้วเออมัน
แค่เวลาแป๊บเดียว
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะบอกไว้เลยว่าใคร สำหรับใครก็ตามที่ยังมีคนที่รักอยู่ดูแลเขาให้ดีในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่กลับมาแล้วเราจะรู้สึกรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจที่เราไม่ได้ดูแลเขา
จบคลิปเลยดีกว่า
<laughs> เฮ้ยนี่เศร้าจริง
เออ
สมัยก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าคือมันเป็นเรื่องที่เรารู้รู้สึกรู้สึกผิดตลอดรู้สึกเศร้าตลอดแล้วเราก็จะโทษตัวเองว่าแบบตอนนั้นกูเห็นแก่เงินหรือเปล่าวะหรือกูติดเพื่อนก็ยังบอกตัวเองไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยทำไมเราไม่ไม่ไปดูแลเขาในตอนที่เขายังอยู่อะไรอย่างเงี้ยพอถึงเวลาเขาไปแล้วอะเราทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็ได้แต่กลับมาโทษตัวเองอยู่ทุกวันซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่บ้างช่วงนี้นอนที่ร้านนะขึ้นไปเห็นรูปย่าอยู่ตลอดเลยกลัวเขาชวนไปนวด
โอ้โหกำลังจะจบอยู่แล้ว
ไม่เศร้าเศร้าเศร้า
โอเค
ช่วงนี้ก็เลยแบบว่าเออเหมือนเป็นปมอ่ะแบบเด็กๆต้องนวดให้คนอื่นหลังๆมาต้องไปหาให้คนนวดให้ หลังๆไม่ใช่นวดอย่างเดียวแล้วอาบน้ำเองก็ไม่ได้
ต้องให้คนอาบน้ำให้อีก
โอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหรือว่าให้กำลังใจพอสได้นะครับหรือว่าใครอยากให้พอสทำคลิปอะไรแบบไหนคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวทำให้ฮะเพราะว่าตอนนี้คอมเมนต์เรายังน้อยอยู่
จะอ่านได้ครบอยู่ตอนเนี้ย
โอ้อ่านแล้วตอบเองด้วยบอกเลยเพราะว่าคนมันน้อยอยู่ฮะก็หวังว่าคนจะเข้ามากด subscribe เยอะๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับที่ช่อง Porshe Saran Channel นะครับก็แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าจะอัพคลิปบ่อยๆให้ทุกคนได้ติดตามได้ดูกันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ